ปลาค่อใหญ่ครับพี่น้อง ปลาค่อใหญ่ นี่ครับ หลังนี่แหละครับ พู้นครับ มันดึงครับ พู้น พู้นครับ โอ้ย ไซส์ใหญ่อยู่ครับพี่น้อง ไซส์ใหญ่อยู่ พู้นครับ โอ้ย ไซส์ใหญ่เลยพี่น้องครับ ปาด เบิ่งหลังนี่ติละครับพี่น้อง พู้นครับ คันจมเลยครับ คันหายเลยพี่น้อง พู้นครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็พามาใส่เบ็ดอีกครับ เบ็ด 60 หลังคือเก่าละครับ เหยื่อฮวกครับพี่น้อง มื้อนี้สิพามาใส่หมายคลิปก่อนล่ะครับ ก็สิใส่ต่อจากคลิปก่อนล่ะพี่น้อง สิเป็นตาคือบ่ครับมื้อนี้ สิพอได้อยู่ได้กินบ่ครับ ไปครับ พู้นครับ คลิปก่อนผมใส่แต่พู้นล่ะพี่น้อง หม่องเรือจอดครับ ใส่อ้อมมาครับ มาทางนี้พู้นครับ ไปสุดหม่องพู้น ไปสุดหม่องงัว เขาเจ้าเลี้ยงงัวพู้นครับ พู้นครับ งัวครับ ผมก็สิไปใส่จากพู้นล่ะพี่น้อง ใส่ต่อไปทางหน้าอีกครับ นี่ครับ ฮวก ฮวกก็เริ่มออกขาเลยครับพี่น้อง พู้นครับ ไปครับ ไปลงมือกันครับพี่น้อง ผมสิเสียบเหยื่อให้พี่ให้น้องเบิ่งเด้อครับ วิธีผมเสียบเหยื่อครับ นี่ครับเหยื่อ บ่ค่อยชัดปานใดเนาะพี่น้อง บ่ได้เสียบปลายปานใดดอกครับ นี่แหละครับพี่น้อง เสียบประมาณนี้ครับ กะว่าให้หัวกับหางถ่วงกันครับพี่น้อง สูตรผมเด้อครับ ผู้อื่นก็สูตรอย่างอื่นก็มีเนาะพี่น้อง แต่สูตรผมก็สูตรนี้แหละครับ นี่แหละครับ ประมาณนี้แหละครับ ให้โตนำหางให้ถ่วงกันแน่ครับพี่น้อง คันเสียบปลายหลายหัวสิตกลงแฮงครับ ย้านเพิ่นบ่มีแฮง อันนี้ขึ้นจิบน้ำนะพี่น้อง มันสิหนักหัวครับ นี่แหละครับ สูตรผมจังซี่แหละพี่น้อง ไปครับ ลงมือครับ ผมก็สิลงไปใส่ประมาณหัวเข่าแล้วครับ ลงไปใส่น้ำประมาณหัวเข่าแล้วพี่น้อง ผมก็บ่ได้ใส่ให้เหยื่อลอยแล้วครับพี่น้อง ให้เหยื่อจมคือเก่าแล้วครับ ผมก็พยายามปักแน่นๆ แล้วพี่น้อง ย่านคือคลิปก่อนครับ เกือบถอนคันเบ็ดไปสองหลังครับ เกือบบ่ได้โตครับคลิปก่อน ถ้าเบิ่งคลิปนี้สิมีไซส์ใหญ่บ่ครับ ไปครับ ลงมืออีกครับ ผมฟ้าวใส่ก่อนเด้อครับพี่น้อง เบ็ดยังหลายแฮงครับนี่ นี่แหละครับ สิใส่ไปข้างๆ นี่แหละพี่น้อง หม่องแถวนี่คือสิลงไปใส่บ่ได้ดอกมั้งพี่น้องครับ คือสิลึกแฮงครับ ขี้ดินหินนำครับพี่น้อง สิปักเบ็ดได้บ่ครับ ไปครับ ผมลงมือก่อนครับ เดี๋ยวบ่แล้วง่ายครับ ผมก็ใส่แล้วแหละครับพี่น้องครับ นี่ครับ หลังสุดท้ายครับ มื้อนี้ใส่ไกลแฮงครับ ใส่เบ็ดห่างนำพี่น้อง โอ้ ย่างจนเมื่อยเลยครับ เวลาก็ 6 โมงเกือบครึ่งเลยครับ เกือบ 6 โมง 30 แล้วพี่น้อง พุ้นครับ ตะเว็นตกดินแล้วครับ เริ่มมืดแล้วพี่น้อง กว่าสิย่างฮอดรถมอไซค์ก็มืดพอดีแล้วครับ มืดแฮงเลยแหละ กว่าสิฮอดเฮือนนี่ครับพี่น้อง หมายนี่ก็บ่ได้หมายแถวบ้านนะครับ หมายต่างถิ่นครับ ประมาณ 5-6 โลแล้วครับ มาแต่บ้านครับ ไปครับพี่น้อง เมือครับ บ่ได้ยามแล้วครับ ใส่ผู้เดียวนำพี่น้อง หมายต่างถิ่นนำครับ ถ้ามาเก็บมากู้ยามเช้าเลยครับ พ้อกันยามเช้าครับ ผมย่างส่องกลับมาครับพี่น้อง ย่างกลับมาหารถครับ เห็นหลังนี่ทำงานครับ ปาดพี่น้อง ปาด ปลาค่อใหญ่ครับพี่น้อง ปลาค่อใหญ่ นี่ครับ หลังนี่แหละครับ พู้นครับ มันดึงครับ พู้น พู้นครับ โอ้ย ไซส์ใหญ่อยู่ครับพี่น้อง ไซส์ใหญ่อยู่ พู้นครับ โอ้ย ไซส์ใหญ่เลยพี่น้องครับ ปาด ปาด ปาดครับ หมานให้แล้วครับ หมานให้แล้ว อุ้ย หมานไซส์ใหญ่แล้ว อุ้ย นี่ครับพี่น้อง ใหญ่คักอยู่ครับ เบิ่งติล่ะครับ จับบ่หุ้มเลยครับพี่น้อง เก็บก่อนครับ นี่ครับพี่น้องครับ อุ้ย ไซส์ใหญ่แฮงครับ หมานให้แล้วครับพี่น้อง ผมยามกลับมาวังหันก็ได้ปลาปากแหลมๆ ครับ สองตัวครับ แต่บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับ นี่ครับ ปลาจังซี่ครับพี่น้อง นี่นะครับ จักปลาอิหยังครับ ผมบ่ฮู้จักชื่อครับพี่น้อง ถืกสองตัวครับวังหัน แต่ว่าบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับ ก็เก็บตัวนี้ก่อนครับ ถุงปลาก็บ่ได้เอามาใส่ครับพี่น้อง คันมีผลงานอีกสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอยู่ครับ คันบ่มีผลงานก็ถ่าพ้อกันยามเช้าเลยครับพี่น้อง สวัสดีครับ มาเก็บมากู้เบ็ดยามเช้ากันครับ มาลุ้นกันเบิ่งครับ เช้านี้สิมีผลงานบ่พี่น้อง เมื่อคืนก็จัดไปไซส์งามตัวหนึ่งครับ ไปครับ ไปลุ้นนำกันครับพี่น้อง พู้นครับ หลังแรกครับ หลังที่สอง หลังที่สาม คือเก่าอยู่ครับ บ่มีอาการเลยพี่น้องครับ นี่ครับ ยามเบ็ดได้หลายหลังเลยครับ 10 กว่าหลังแล้วพี่น้อง กำลังเห็นมีอาการครับ พู้นครับ หลังพู้นครับ ไปลุ้นกันครับ เป็นปลาหยังครับ นี่ครับ ปลาดุกครับ แต้มแรกมาเลยครับ สมพอแล้วครับ ดึงบ่ค่อยแฮงครับพี่น้อง คันเป็นปลาค่อคือสิแฮงกว่านี้อยู่ครับ เก็บก่อนครับ 10 กว่าหลัง กำลังมีแต้มให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ พู้นครับ แนมไปกะคันยังคือเก่าอยู่ครับ หูย จั่งใดบ่ครับมื้อนี้ คือเงียบแท้น้อปลา หลังนี้เบ็ดขาดเลยครับพี่น้อง อุ้ย คือสิเป็นปลาใหญ่ครับ อุ้ย เบิ่งติละครับ อุ้ย เสียดายแฮงครับ โอ้ บ่อยู่ให้ซ้ำครับ เอ็นจนขาดเลยพี่น้อง นี่ครับ ได้ปลานี่อีกแล้วครับพี่น้อง ปลานี่แต้มที่สองเลยครับ ช่วงเช้าครับ ตัวแรกบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งครับ นี่ตัวที่สองครับ พู้นครับ ตัวที่สามติดเลี้ยงอยู่ครับ ปลาหยังบ่พี่น้องจังซี่ครับ โอ้ ผมขอเก็บก่อนครับ เบิ่งหลังนี่ติละครับพี่น้อง พู้นครับ คันจมเลยครับ คันหายเลยพี่น้อง พู้นครับ โอ้ ใส่ได้บ่พี่น้อง เก็บครับ เก็บ ค่อครับ ปลาค่อครับ เห็นโตเลยครับพี่น้อง ใสงามอยู่ครับนี่ ได้เก็บแล้วครับ ปลาค่อแต้มแรกเช้านี้ครับพี่น้อง มันๆ ครับ มันๆ หลังพู้นเห็นดึงคันเบ็ดอยู่ครับ ไซส์งามอยู่ครับพี่น้อง ไซส์งามอยู่ครับ นี่ครับ อุ้ย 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 ไซส์งามอยู่ เก็บก่อนครับ พู้นครับ หลังพู้นก็คันมีอาการอยู่ครับพี่น้อง ปลาดุกครับ ปลาดุก นี่ครับ ปลาดุกไซส์งามอีกแล้วครับ เก็บก่อนครับ มันหมานครับ มันหมาน สองหลังสุดท้ายครับ บ่มีอาการเลยครับพี่น้อง ผมขอเก็บก่อนครับ มาสรุปผลงานเช้านี้ครับ นี่ครับ ได้ปลาดุกสองครับพี่น้อง ปลาค่อสองครับ ไซส์งามอยู่ครับ ปลาปากแหลมๆ ได้สี่โตครับ ผลงานเช้านี้ก็บ่ค่อยหมานปานใดดอกครับ ใส่หมายต่อจากคลิปก่อนครับพี่น้อง ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ ปลาดุกปลาค่อไซส์งามอยู่ครับพี่น้อง เมื่อคืนก็ได้ตัวหนึ่งครับ ปลาค่อไซส์งามคือกันครับ เดี๋ยวผมไปเทรวมให้พี่น้องเบิ่งอยู่เฮือนเด้อครับ คันพี่น้องท่านใดมักคลิปหาอยู่หากินจั่งซี้ก็ฝากไว้นำเด้อครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แหน่ครับ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ละครับ สวัสดีครับ
นี่ครับผลงานครับ ปลาดุกสอง ปลาค่อสามครับ ตัวนี้ได้เมื่อคืนครับพี่น้อง ตัวใหญ่ครับ อีกสองตัวนี่ปลาค่อได้ช่วงเช้าครับ ปลาดุกก็ช่วงเช้าครับ ครับ ช่วงเช้าปลานี่ครับพี่น้อง ปากแหลมๆ นี่สี่โตครับ เมื่อคืนก็ได้สี่โตครับ ปลาตัวนี้ครับ หมานอยู่ครับ หมานอยู่ครับ